Wow.
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears ในโลกแห่งเพื่อนสีและการประจนภัยแสนวิเศษ Cry Babies
หมู่ดาวที่ซ่อนเร้นตอนที่หนึ่ง
โอ้
หวัดดี ทำอะไรอยู่เหรอแวนดี้
ฉันกำลังหาหมู่ดาวที่เป็นรูปร่างเหมือนดาวสีน้ำเงิน
ฉันก็อยากทำแบบนั้นขอช่วยได้ไหม
ได้สิขึ้นมาเลย ดูทางขวาเธอจะเห็นหมู่ดาวสายรุ้งได้เลย
เจ๋งสีสันละลานตา
เนบิวลาแรงโน้มถ่วงรูปไอศกรีมจะอยู่ทางซ้ายของเธอ
แรงโน้มอะไรนะอ๋อไม่สำคัญหรอก ฉันเห็นดวงจันทร์ด้วย อ๋อ ฮะ แต่ฉันไม่เห็นหมู่ดาวรูปดาวสีน้ำเงินตรงไหนเลย
ฉันรู้ ฉันก็ไม่เห็น หมู่ดาวที่ว่านี่เป็นกลุ่มเดียวที่ฉันยังไม่ได้วาด มันอยู่ไกลมากเสียจนเรามองไม่เห็น ฮ่าราตรีสวัสดิ์นะมิสซี่ ฉันจะลองใหม่อีกครั้งพรุ่งนี้ เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวก่อน ครั้งนี้ฉันดูดีกว่า
ฉันถ่ายเธอท่านั้นไปแล้ว
นี่
ฮะ
พวกเธอรู้ไหมว่าเสียงรบกวนนี่มาจากไหนกัน
รู้เสียงมิสซี่ เห็นว่าเขาเกิดไอเดียสุดเจ๋งขึ้นมาอีกแล้วนะ
มิสซี่เหรอ มิสซี่ เธอทำเสียงดังมากเลย ฉันพยายามจะนอนอยู่นะ
อรุณสวัสดิ์แวนดี้ช่วยถือค้อนให้ฉันหน่อยสิ โอเคส่งคืนมาได้แล้ว เสร็จ ฉันใช้เวลาทั้งคืนเลยเพื่อที่จะทำยานอวกาศให้เธอ ทีนี้เธอก็จะสามารถไปถึงหมู่ดาวสุดท้ายของเธอได้และเราก็จะจัดทริปท่องอวกาศสำหรับทุกคนได้ด้วย คือก็อาจยังต้องมีการปรับแก้หน่อย
มิสซี่ มันดูไม่เหมือนว่าจะใช้ได้เลยสักนิดนะ แต่ขอบคุณมาก เธอเป็นเพื่อนที่ดี
<laughs> ว้า
ว้าว
ว ยานลำนี้ไม่จำเป็นต้องปรับแก้อะไรเพิ่มเติมอีกแล้ว แค่เห็นก็รู้
เย้ มาพร้อมกับหนังสือคู่มือการใช้งานด้วยนะเนี่ย
ถ่ายรูปฉันตรงนี้ พวกเราดูดีไหม
ยานอวกาศกำลังจะบินขึ้นไปแล้ว
แวนดี้ ไม่
นี่พวกเธอขึ้นมาทำอะไรกัน
ไม่รู้ฉันกดปุ่มอะไรไป
หยุดร้องไห้ ช่างมันเถอะทุกคนลงไป
ฉันเป็นอัจฉริยะ
เมสซี่ เมื่อกี้คืออะไร
แวนดี้ เลน่า เลดี้ กับลูลูไปอวกาศแล้วนะสิ
อ๋อ จริงเหรอ แล้วจะกลับมากันยังไง
กลับมาเหรอ คือก็ กลับมาเธอพูดถูก พวกนั้นจะกลับมายังไง
น่ากลัวชะมัด ดีนะที่ยานไม่ได้บินขึ้น เราเกือบต้องไปอยู่ในอวกาศแล้ว
ข้างนอกมืดแล้วนะเนี่ย เวลากลางวันผ่านไปแล้วล่ะ
เลน่า นี่ไม่ใช่กลางคืน เราอยู่ในอวกาศ
โปรดติดตามตอนต่อไป
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears ในโลกแห่งเพื่อนสีและการผจญภัยแสนวิเศษ Cry Babies
ความเดิมตอนที่แล้ว
ฉันกำลังหาหมู่ดาว เกิดอะไรขึ้น
ยานอวกาศของเธอ
เราอยู่ในอวกาศ
หมู่ดาวที่ซ่อนเร้นตอนที่สอง เป็นอะไรกัน แวนดี้เลน่าเลดี้กับลูลูไปอวกาศแล้วด้วยยานอวกาศ แล้วเราก็ไม่รู้จะพาพวกเขากลับมายังไง
ฉันก็แค่อยากให้แวนดี้ได้เห็นหมู่ดาวรูปดาวสีน้ำเงิน
นั่นหนังสือคู่มือการใช้ยานใช่ไหม เราต้องอ่านนะ มันน่าจะบอกวิธีเอายานอวกาศกลับลงมา
แต่เราจะบอกพวกเขายังไง พวกเขาอยู่บนนั้นแต่เราอยู่ตรงนี้
ฉันว่าต้องมีสักปุ่มหนึ่งที่พาเรากลับบ้านได้
แต่ปุ่มไหนล่ะ
ฉันมั่นใจว่ามิสซี่ต้องรู้แน่
เราอยู่กลางอวกาศเลยฮะ โอ้ย
จริงด้วย มีคลายโฟน เคที่มีแท็บเล็ตใช่ไหม เราโทรหาเขาได้
เลน่า แวนดี้กับเลดี้โทรมา พวกเขาติดต่อมาทางแท็บเล็ต
เย้เย้
หวัดดี ดีใจที่ได้เห็นพวกเธอ
ใจเย็นไว้เราจะพาเธอลงมา
ยังไง นี่ยานอวกาศของเธอ เราต้องทำไง
เอาล่ะใจเย็นๆนะยานอวกาศมีปุ่มสีต่างๆอยู่ เธอต้องกดปุ่มตามลำดับเพื่อพายานลงมาสำคัญมากที่เธอต้องกดปุ่มพร้อมๆกันตั้งใจให้ดีเพราะมีโอกาสทำแค่3 ครั้งก่อนที่พลัง Magic Tears จะหมดลง ลำดับของปุ่มคือแดงแดงน้ำเงินเขียวแดงเขียวน้ำเงินเหลือง
ได้เลย เข้าใจแล้ว ฉันจะกดแดงแดงน้ำเงิน เลน่ากดเขียว แดงและเขียว ส่วนเลดี้จะกดน้ำเงินแล้วก็เหลือง พร้อมกันหรือยัง
พร้อมอะไรเหรอ
ไป ลูลูยา ไม่สำเร็จครั้งที่หนึ่ง
กลับหัวกลับหาง
ฉันรอด ลูลูเป็นความผิดของเธอ
ไม่ต้องกังวลยังเหลืออีก2 ครั้ง
เอาหน่อย ครั้งนี้เราจะพลาดไม่ได้ ไป
แต่อยู่ไหนล่ะฉันหาปุ่มสีเหลืองไม่เจอ
ฮะ
ไม่สำเร็จครั้งที่สอง
ฉันเวียนหัวไปหมดเดี๋ยวได้คลื่นไส้แน่
ไม่นะ ตอนนี้พวกเขาเหลือโอกาสแค่ครั้งเดียวแล้ว
หาเจอแล้วได้คำตอบปุ่มสีเหลืองอยู่บนพื้น ไม่แท็บเล็ตแบตหมดไปแล้ว
ฉันใช้เวลาทั้งเช้านี้ เดี๋ยววิธีปลูกหัวหอมใหญ่
ตรงไหน มิสซี่ ฉันไม่ได้ยินเธอ ปุ่มสีเหลืองอยู่ตรงไหน ไม่นะ มันตัดไปแล้ว เราสื่อสารกันไม่ได้ซะแล้ว
มีอะไรลูลูฮะพื้นยานมันเป็นปุ่มสีเหลืองปุ่มใหญ่ เอาล่ะพร้อมนะ
ร่วมมือกันเราทำได้
1 2 และ 3
พวกเขาไม่มีวันกลับมาได้แน่ เย้ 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 ดีใจที่เธอกลับมา เป็นอะไรเหรอแวนดี้
ฉันเกือบจะไปถึงหมู่ดาวรูปดาวสีน้ำเงินอยู่แล้วเชียว แต่ฉันไม่มีโอกาสได้เห็นมัน
ลูลูนั่นรูปอะไรเหรอ ว้าว เวนดี้เวนดี้ ดูรูปของฉันสิ เป็นรูปที่ลูลูถ่ายมา
ไม่อยากจะเชื่อเลย หมู่ดาวรูปดาวสีน้ำเงินนี่นา ตั้งแต่วันนี้ไป หมู่ดาวนี้จะมีชื่อว่าหมู่ดาวลูลู ว้าว สุดยอดไปเลย มามองหาดาวตกกันเถอะ
ว้าว
ดูสิลูลูหมู่ดาวของเธอ
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears ในโลกแห่งเพื่อนสีและการประจนภัยแสนวิเศษ Cry Babies
ฟองสบู่ในฝัน
โอ้ ว้าว
ว้าว
ฉันรักฟองสบู่จังเลย
คงจะดีน่าดูถ้าวันหนึ่งได้เล่นฟองสบู่ที่ใหญ่โตมากซะจน พอแตกออกกลายเป็นฝน
ลองนึกภาพดูสิ ว่าถ้ามันแข็งอยู่ตัวจนเราขี่มันได้เหมือนม้าโพนี่
โอ้ฟองสบู่นี่เล็กมากเลย แถมยังจับไม่ได้อีกด้วย
ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง เรามาทำฟองสบู่ในฝันกันเถอะ
เย้
วิทยาศาสตร์เบื้องหลังฟองสบู่เป็นอะไรที่ซับซ้อนมาก ด้วยสูตรต่อไปนี้เราจะทำฟองสบู่ในฝันได้ เราต้องใช้น้ำสบู่และ เครื่องทำฟองสบู่รุ่นซุปเปอร์ 3000 plus
ว้าว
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 สุดยอดสิ่งประดิษฐ์เลย
ใหญ่โตชะมัดเลย
สีสันก็สวยมากเลยด้วย
ก่อนอื่นเราต้องทำน้ำสบู่กันก่อน
ฉันอยากใส่สีเข้าไปสักหน่อย
ฮะ
ฟองสบู่ของเราจะได้มีสีสัน
ส่วนฉันขอใส่น้ำหอมด้วย มันจะได้กลิ่นหอมหอม
ส่วนฉันขอใส่เค้กสตรอเบอรี่ เอาให้อร่อยไปเลย
ไม
เย้ ฟองสบู่ไม่ได้มีไว้กินสักหน่อย
่ อย่าใส่อะไรเข้าไปอีกนะ เราต้องทำตามสูตรเป๊ะๆ มาเอาล่ะ น้ำสบู่เราพร้อมแล้ว ทีนี้ทุกคนเป่า ฮะ เลดี้ ฉันบอกว่าทุกคนไง
โอ้ยก็ได้ เธอนี่จู้จี้จัง
เอาล่ะทุกคน หายใจเข้า นับหนึ่งนับสองนับสาม เป่าเป่าเป่าแรงอีกเอาให้พวกเธอหมดลมกันไปเลย สัตว์น้อยพร้อมนะ
ฟองสบู่นี่ใหญ่มากก็จริง แต่มันแตกโป๊ะง่ายๆเลย ยังไม่ใช่ฟองสบู่ในฝัน
ฉันรู้ว่าเป็นเพราะอะไร ต้องเพิ่มสบู่เข้าไปอีก เย้ เดี๋ยว ฉันว่าจะมากไป
สำหรับสบู่ไม่มีคำว่ามากไปหรอก
ทุกคนประจำที่ไว้เลยนะ บอกเลยว่างานนี้อันตรายมากจริงๆ พวกเขาใส่สบู่เพิ่มเยอะเกินไป ใครจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเธอมาทำอะไรตรงนี้กลับไปเข้าที่เร็ว
ฮะ ดูสิ
อะไรกันฮะ ช่วยด้วย ฟองสบู่นี่ไม่มีแตกโป๊ะพวกเธอใส่สบู่เยอะเกิน ฉันบอกแล้วไงว่าให้ทำตามสูตรไว้ พวกเธอคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆ ทีนี้ดูซิว่าเป็นไง
ใช่จริงด้วยเรื่องเล่นจำได้ไหมว่าเราทำฟองสบู่เล็กแตกได้ยังไง
ฮะ เล่นกัน
เย้เย้
อดทนไว้นะคิวตี้ เราจะพาเธอออกมา
เวียนหัวจังเลย
มันใหญ่เกินไป ฉันแย่แน่ฉันแย่แน่ ในที่สุด <laughs> ทุกคนปลอดภัยแล้ว
ขอโทษนะที่ฉันหงุดหงิดไปหน่อยแต่พวกเราทำฟองสบู่ยักษ์ใหญ่ได้สำเร็จ
ใช่ ถึงพวกเราจะทำมากเกินไปสักหน่อยก็เถอะ
ว้าวโอ้ ว้าวเจ๋งมาก
ดูสีสันซะก่อน
สุดยอดไปเลย
ฟองสบู่ในฝันจริงๆ เย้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 